เข้าใหม่ของทางร้านนะ Subaru XV นั่นเองนะครับ เพราะว่าท่านใดนะครับที่กำลังหารถแนว crossover ที่มันเป็นรถสูงๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ โดยที่ไม่ต้องการคันใหญ่มากนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนเรื่องของระบบขับเคลื่อน4ล้อน่ะไว้ใจได้เลยนะครับเรียกรถนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ถ้าท่านหาอยู่เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ ครับวันนี้ก็จะพามาชมกับรถเข้าใหม่ของทางร้านนะครับหนึ่งคันก็คือเจ้า Subaru XV นั่นเองนะครับ เพราะว่าท่านใดนะครับที่กำลังหารถแนว crossover ที่มันเป็นรถ 5 ประตู สูงๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ โดยที่ไม่ต้องการคันใหญ่มากนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับ Subaru นี่ขึ้นชื่อเรื่องของสมรรถนะการขับขี่แล้วนะครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์สูบนอนแล้วก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อ ตลอดเวลา full time อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น Subaru นะครับกับเรื่องของระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นรถที่สมรรถนะดีนะครับรายละเอียดรถนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ถ้าท่านหาอยู่เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยมีการสลับทะเบียน สวยไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ที่ สวยเหมือนกันมาให้เอาเลข3ตัวมาใส่ให้ ก็ถือว่าสวยนะครับ เลขนี้นะให้ไปด้วยนะครับ เพราะว่ารถมันมาแบบนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ รถนะครับคันนี้เป็น Subaru XV เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 นะครับ XV จะไม่มีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเท่านั้นนะครับ ดูยางนะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ปี 2025 เลยเห็นไหมนี่ ปี 2025 เลย ดอกยางอย่างนิ่มๆเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ท่านจะได้ในเรื่องของยาง ที่ใหม่เลยนะทั้ง4เส้นยี่ห้อเดียวกัน ดูในส่วนของภายในนะครับภายในเนี่ยไม่ต้องใช้ประสบการณ์เลยใช้ความรู้สึกเลยนะครับ ดูว่ามันสวยไหมมันยังเรียบร้อยไหมมันถูกชะตาไหมนะครับ ใช้ความรู้สึกดูได้เลยนะครับ ส่วนของภายในไม่ว่าจะเป็นสังเกตเรื่องของหัวเกียร์พวงมาลัยเบาะคนขับ วัสดุกรอบสวิตช์กระจกต่างๆนะครับ เราดูว่ามันอยู่ในสภาพที่มันถลอกปอกเปิกไหมนะครับ เจ้าของเดิมเขาดูแลมาเป็นอย่างไรนะครับ เราจะใช้ต่อเป็นมือสองเราก็ดูแบบนี้ได้เลย แต่ส่วนเรื่องของ body อะไรต่างๆเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเรานะครับ เพราะเราทำการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถคันนี้ สภาพโครงสร้างสวยเดิมจากโรงงานเลยนะ นี่รถนะครับ ถ้าแนวนี้สมัยนี้ยุคนี้มีรถแนวนี้ออกมาขายผมบอกเลยว่า ท่านต้องใช้ ถ้าท่านไม่เคยใช้นะครับ สักครั้งหนึ่งท่านต้องใช้ เพราะว่ารถแนวนี้มันขับขี่ดี เวลาที่เราอย่างเราอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัด เวลาที่เราขับไปตอนเราไปเราปกติ แต่เราถ้าตอนที่เรากลับแล้วเกิดฝนตกหนักเราสังเกตเห็นว่า บางเส้นถนนบางช่วงเวลาน้ำท่วมเลย รถแนวแบบเนี้ยมันก็จะคงออกมาแล้วก็ไปต่อได้แต่ถ้าเป็นรถเก๋งแบบแนวเดิมๆนะครับสมัยนี้ฝนตกหนักๆทีนึงแล้วเวลาน้ำท่วมสูงเลยมันก็จะยากต่อการสัญจรนะครับและที่สำคัญรถแบบนี้ขับขี่ค่อนข้างคล่องตัวอย่างมากนะครับลองใช้ไว้สักคันหนึ่งแบบนี้หาใช้สักคันหนึ่งจะรู้ว่าจะลืมรถเก๋งเลยทันทีนะครับนะอ่ะ อันนี้จะเป็นม่านบังสัมภาระนะครับมีให้แบบนี้ถ้าไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้นะครับเบาะสามารถพับ ลงไปได้นะครับ แบบนี้ทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ถ้ามัน ตัวนี้มันเกะกะเราก็สามารถเอาออกได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลัง เป็นอย่างไร แล้วก็พกเครื่องมืออยู่ครบแบบนี้นะครับ รถอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเสียเวลาเวลามาดูรถอย่างที่เรารีวิวนะครับอย่างคันนี้เราก็การันตีให้เลยนะครับว่า ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมนะครับเรามาดูรายละเอียดกันไหนๆก็เปิดฝาท้ายแล้วให้ดูน็อต ฝาท้ายนะครับน็อตเดิมซีลตะเข็บ ซีลตะเข็บเดิมท่านงงไหมครับเวลาที่เราไปดูคลิปแล้วเขาบอกซีลเดิมความหมายมันคืออะไรผมอธิบายแบบนี้คำว่าซีลเดิมนั้นหมายความว่ารถในเวลาที่เราถูกปั๊มลูกขึ้นมาจากโรงงานประกอบเหล็กเข้าไปนะเหล็กกับเหล็กเวลาที่พับขอบกันเสร็จแล้วนะเขาจะมีซีลกาวตัวเนี้ย รูดเอาไว้เพื่อการบาดนิ้ว ซีลกาวตัวเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนกับซีลกาวที่อยู่ตามข้างนอกถ้ามีการเปลี่ยนบานฝาท้ายใหม่หรือมีการเบิกใหม่จากศูนย์อะไรก็ตามฝาท้ายที่ได้มาก็จะเป็นฝาท้ายที่ไม่มีซีลกาวก็อู่ก็จะต้องทำการซีลกาวใหม่เพราะฉะนั้นซีลกาวเนี่ย ลักษณะของความเดิมจากโรงงานกับซีลกาวใหม่มันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า ตะเข็บเดิมกาวเดิมอะไรพวกนี้เป็นต้นนะรางน้ำฝนซ้ายขวาให้ดูนะครับ เม็ดอาร์คอยู่คมชัดครบทั้งซ้ายและด้านขวา แบบนี้นะครับคันนี้นะครับช่วงล่างสวยงามมากเราทำการยกรถขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดช่วงล่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราตรวจเช็คให้หมดมีรั่วมีซึมมีแตกมีเยิ้มมีผุไหมเราดูให้หมดรถมือเดียวนะครับออกป้ายแดงเลขไมล์เพียงแค่ 137,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองถ้าเราถามว่าเอาแล้วจุดด้อยคันนี้เม้นให้นิดนึงฟิล์มนะครับมันอาจจะมีเสื่อมสภาพอยู่1บานแค่นั้นเอง ไปดูหม้อน้ำกันครับ หม้อน้ำ เป็นหม้อน้ำปีเนียมเลยนะครับเปลี่ยนมาแบบปีเนียมเลยไม่ต้องกลัวปริเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูอยู่นะครับหาอยู่เล่นอยู่หรือศึกษามาแล้วบ้าง จบเลยครับหม้อน้ำแบบนี้ นะครับแพงนะครับแต่จบใช้ยาวๆเลยนะครับประมาณนี้ นะแล้วก็ให้ดูห้องเครื่องนะครับสภาพของห้องเครื่องต่างๆนะครับก็ให้ดูน็อตฝากระโปรงนะครับซ้ายขวาแล้วก็ซีลกาวตะเข็บอันนี้ผมก็ต้องบอกลูกน้องนะครับว่าอย่าถูมากเพราะถ้าเกิดถูมากเดี๋ยวมันด่างพอมันด่างเสร็จปุ๊บ มันอาจจะทำให้เปิดถึงสีด้านในได้นะครับเราก็เลยต้องทิ้งคราบ แบบนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมดูถึงความเดิมอยู่บ้างนะครับประมาณนี้ รถไม่ต้องห่วงนะครับการันตีให้นะครับมาดูตัวโลโก้นิดนึงคันหน้านะครับให้ดูตัวนี้นะครับเห็นไหม ML และ MR อยู่ครบ แบบนี้นะครับมาดูอีกทีนึงกันรถที่รถจริงก็ได้นะครับ ประมาณนี้ สำหรับนะครับท่านที่ดูอยู่นะครับแล้วก็สนใจนะครับรถ Subaru XV คันนี้นะครับปี 2000 จดทะเบียนปี 2015 คศปี 2014 เป็นรถมือเดียวออกป้ายแดงครับมีประวัติการเข้าศูนย์อยู่นะครับแต่ศูนย์ก็ได้ทำการปิดหนีไปหลายที่แล้วนะครับนะประมาณนี้ เลขทะเบียนให้ไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าดูแล้วสนใจนะครับ วันนี้ต้องกราบขออภัยนะครับราคาอยากจะบอกว่ามันขายอยู่เท่าไหร่ 200,000 กว่าบาทนะครับแต่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้ต้องกราบขออนุญาตขออภัยเลยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับบัญชียังไม่สรุปเรื่องของราคาให้แต่เชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยราคามันน่าจะออกแล้วนะครับยังไงรบกวนโทรนะครับถ้าสนใจแล้วโทรสอบถามราคาได้ที่เบอร์ 099 978 7962 นะครับหรือไม่อยากโทรอยากจะแค่ add ไลน์ก็สามารถ add ไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ TT32FC นะครับตามนี้นะร้านของเรานะครับชื่อว่าร้าน 32 Auto Car นะครับอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ซอย 39 นั่นเองนะครับกลัวมาไม่ถูก add ไลน์เดี๋ยวส่ง location ให้หรืออยากจะ search จาก Google Map ก็ search พิมพ์คำว่า 32 Auto Car ก็ได้นะครับแล้วมันก็กดนำทางมาได้เลยนะครับประมาณนี้พิกัดใหญ่ๆก็ สุหลงล้อ9ศรีนครินทร์เฉลิมพระเกียรติประมาณนี้ครับผมนะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ฝากเอาไว้นะครับไว้เปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ